สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผมไอ้ลูกป๊ากันอีกแล้วนะวันนี้ก็มาอยู่กันที่เกม Sweet Bonanza พัน นะครับหลังจากที่เราไป คัมแบ็คเกมชัวรัส พัน มาแล้ววันนี้ อยากลองมาจัดภาค พัน ของเกม Sweet Bonanza ดูบ้างนะครับซื้อแบบซุปเปอร์นะทุกคนนะ ทุนมาที่ สี่หมื่นนะครับ ก่อนหน้านี้ไปเล่น ไอ้นั่นมาโจรสลัดมาอย่างแห้ง ไม้แรกซื้อเลยเปิดแรก ห้าพัน ไป หนึ่งส่วนสี่ของเงินทุนลุย ทุนอาจจะไม่เยอะมากนะทุกคนนะกำลังดี ตรงนี้ไม่อยากเล่นเยอะครับ โดนเยอะแม่งก็แบบ ก็จำอ่ะ หมอว่าคูณพันจะมานะวันนี้นะ ให้เป็นบุญตาทีเดี๋ยวว่า จัดไปที่พี่ชายนายเจล scatter scatter ล่วง ตัวคูณล่ะตัวคูณล่ะ ตัวคูณล่ะเพื่อนตัวคูณล่ะ โอเคอย่างน้อยได้บวกฟรีครับ แม่งไม่มีตัวคูณอย่างไรเลย เฮ้ย โอเค โอเคไหลต่อสบู่โอ้โหสวยจัด กล้วยได้ปะฮ่า very good apple โอ้โห โอเค มันไปห้าสิบ ซื้อไปห้าพัน โอ้เหลืออีกเจ็ดหมุนยาวๆอ่ะทุกคน ไม้นี่อาจจะกำไรนะ <coughs> เป็นไปได้นะ เจอดอกหนักดอกจังนี่ผมเป็นไปได้นะโอ้โหไม่มีคอมโบ เอ้ย scatter scatter เพื่อน scatter scatter แตงโมโอเคบวกห้า free spin ครับเฮีย ขอบคุณครับเฮียมาอย่างงี้ก็หวานเจี๊ยบดิ โอ้เหลืออีกแปด spin ยาวๆ โอ้ combo หน่อยเถอะ องุ่นโอเคแตงโมมา ลูกพีช โอเค จบไวเกินว่ะ โอ้อย่าบอกนะว่าขาดทุนเนี่ย เอาดีๆนะเว้ย ฟรีในฟรีอีกปะ อู้ถ้าฟรีในฟรีอีกนี่ฮาเลยนะ โอเคไม่ฟรีในฟรีครับรอบนี้ เดี๋ยวไปเซ็นไปอีกหนึ่งทีหกร้อยหกสิบสอง แตงโมแตงโมอุ้ยคูณห้าสิบโอ้เงินรางวัลน้อยไปหน่อย ไม่ไหลเท่าที่ควรครับ โอ้คูณห้าสิบอีกแล้ว โอ้โห รีบจัดเลยอะ เอาอย่างน้อยขอเท่าทุนทีเถอะนะ ซื้อไปห้าพันนะเพื่อน อีกนิดเดียว หมุนสุดท้าย วาวแดกเอ้ยไม่ว่าวว่ะ อุ๊ย อุ๊ย ลูกพีชโอเคสบู่โอ้ สบู่ไม่ร่วงว่ะ มีกำไรเฉยครับกำไรพันกว่าบาท โอ้โหยี่สิบฟิลิปปินส์นะเมื่อกี้นะ ฟิลิปฟรีสองรอบอะ ลองของหน่อยดิไม้แปดพันดิไป ไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกคนนะ ดูอย่างเดียวนะ อุ้ยคูณห้าสิบว่ะ ฟินิฟรีปะขอฟินิฟรีได้ปะ อืม รีบไปหน่อยวะทุกคน scatter scatter ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยโอ้โหชงให้เข้มๆไม่มาเฉย หรือว่าไม้นี้จะเกลือวะเนี่ย รอบนี้ซื้อแพงด้วยดิแปดพัน โอ้ เจ็บปวดรวดร้าวเลยอย่างงี้ทุกคน หมุนสุดท้ายว่าวแดกอีกโอ้ เยี่ยมจริงว่ะ ไปรอบนี้ไม้หกพันแล้วกัน <coughs> คูณพันยังไม่เจอเลยเว้ย คูณพันไปซ่อนอยู่ตรงไหนวะ ปกติเล่นภาคเนี้ยคูณพันจะหล่นนะเว้ย แต่ว่าแค่มันไม่มีคอมโบมันหล่นให้เอาไอให้เราเห็นเฉย มันหล่นแบบกวนตีนอะ โอ้แต่รอบนี้เกลือกว่ารอบที่แล้วอย่างนั้น เพิ่งได้มาร้อยกว่าบาท ไหลได้ปะ โอ้ไม่ไหลอีก มางี้เหนื่อยโอ้คูณพันโอ้ กูพูดถึงปุ๊บมึงมาปั๊บเลยนะ แล้วมาไม่มีคอมโบ โอ้ยหัวจะปวดว่ะ ย้ำอีกดิไม้หกพัน เซ็งเลย คูณพันเดี๋ยวไม่ไม่มีปัญญาเอาเมื่อกี้ ต่อหน้าต่อตา รอบนี้จะถึงพันไหมวะเนี่ย โอ้โห มึงเล่นกูยับเกินนะ โอเคได้ฟรีในฟรี ไม่ไหลด้วย ไปเล่นชูการ์รัตแม่งลุ้นมันกว่านะทุกคนเอาเอาจริงอุ้ย มาว่ะ สวย ขออีกขออีกโอ้โห ตัวคูณอย่างลืม มันก็จัดมาดิ ไม้นี้มันมาเว้ย กำไรนะแต่ว่าอาจจะไม่ไม่ได้เยอะมาก แต่เวลาขาดทุนทีแม่งหนักหน่วงเหลือเกินทุกคน เฮ้ย ไอ้กำไรสามพันแปด อ่ะไม้แปดพันดิไป ขึ้นไปอีกสเต็ป มันต้องมีสักไม้หรอวะที่ลั่นคูณพันเนี่ย โชว์เข้าไปดิไอ้ลูกป๊า เอาดี อะไรวะไม่มีคอมโบเลย ไหลดีๆแบบนี้ขอตัวคูณเยอะๆขอตัวคูณอีก ขอตัวคูณอีกแค่นี้ไม่พอโอเค แค่นี้ไม่พอเว้ยต้องอย่างนั้น สองหมุนสุดท้ายเอาหน่อยเว้ย ห้าสิบโอเค อย่างน้อยๆกำไรละไม้เนี่ยไม่ขาดทุนเป็นพอ หมุนสุดท้ายโอเคไม่เป็นไร กำไรสี่ร้อย ย้ำไปอีกรอบดิรออะไรอะ จะไม่ได้คูณพันสักไม้เลยเลยไงวะเนี่ยเราซื้อไปกี่ไม้แล้ววะทุกคนผมไม่ได้นับเลยนะ โอ้ my god จะถึงร้อยไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ถึงร้อยอยู่นะท่านผู้ชมนะ แต่ไม่น่าถึงพันว่ะ โอ้โห เคี้ยวเกิน แม่งเคี้ยวลากดินจัด จัดอีกไม้เลยไป แปดพันน่ะ ไม้ที่แปดล้านเก้าสิบเก้าแสนเจ็ดหมื่น โอ้โห โอเคฟรีในฟรี ขอคอมโบไล่ๆหน่อยดิ คอมโบเดียวจบ คอมโบเดียวจบตลอดเลย พอตัวคูณเยอะแล้วมันก็คอมโบกระจอกชีพหายเลยทุกคน โอ้ยเจ็บปวดร้อนร้าว โอ้ โอ้ขอตัวคูณอีก ขอตัวคูณอีก แม่ โอ้โหขอตัวคูณอีกก็ไม่ให้นิดเดียวเอง โอเคไม่เป็นไร ไป หายที่เก้าสิบเก้าล้านแปดแสน เฮ้ยมาดีว่ะ มาดีว่ะมาดีว่ะ ตัวคูณน้อยไปหน่อย อุ้ยโอ้โห เฮ้ยเอาดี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  โอ้ ขอไหลกว่านี้อีกนิดก็ไม่ได้เพื่อน ไปเว้ย ลุยต่อครับ ไม่มีคำว่าถอยยังวะเนี่ย คูณพันแม่งไม่ได้ว่ะทุกคน สองรอบแล้วนะ คือไม้ยนโฉมสองรอบแล้ว <coughs> บวกห้า free spin รอบนี้ยังไงวะเนี่ย โหเล่นมาสิบสองนาทีแล้วเหรอ ซื้อรัวๆว่ะทุกคน <coughs> โหเพิ่งเจอคูณร้อยเล่นมาตั้งนาน ส่วนใหญ่เจอแต่คูณยี่ห้าสามสิบเอ้ยยี่ห้าห้าสิบ คูณร้อยแบบเพิ่งเจอเลยเมื่อกี้ โอ้เหลืองจัด เหลืองจัด สงสัยต้องวัดไม้หมื่นว่ะ ไป ถ้ามาไม้นี้ก็ จบเจ้าไม่เราเหลือแค่นั้นแหละ อ่าหมุนแรกว่าวนะ โอ้คูณร้อยแล้วแต่ไม่มีคอมโบ <coughs> ไม้นี้ผมว่าเกลือชัวร์เลยวะ <coughs> รู้สึกไม่มั่นใจแปลกๆ ซื้อไปหมื่นหนึ่งตอนนี้ได้มาหกพันห้าละ อีกสามหมุนที่เหลือ น่าจะเหลือง <coughs> โอ้ ว่าละ วัดไปเลยแม่งไม่ไหวละ ไม่ไหวกับมันละทุกคน ต้องมีสักไม้หรอวะโอ้โหไม่ไหลต่อให้หน่อยวะ โอ้ อารมณ์เสียอะไรยังวะเนี่ย ตัวคูณกำลังมาดีๆเลยทุกคน ไม่ได้ฟรีในฟรีคือจบอะ คือเหลืองอะแค่นั้นแหละ ไม้สุดท้าย วัดใจหมื่นสองเลยไป รู้กันไม้นี้แหละทุกคน มา โอ้โห ตัวคูณหน่อยตัวคูณหน่อยตัวคูณหน่อย สงสัยจะเจ๊งว่ะทุกคนทรงเจ๊งแม่งชัดเจนเลย Full เอช ดี จะจัด โฟร์ เค เลยจัดให้ โฟร์ เค เลย ชัดเจน น่าจะเจ๊งบงครับไม่ถึง ห้าพัน เชื่อปะไม้เนี่ย อีกสามหมุนเนี่ย โอ้โหแม่นอย่างกับตาเห็นชิบหายเอ้ย เอาแถมให้อีกแล้วกันนะพันห้า ไม้พันห้า สรุปคูณพันลงรอบนี้แหละกูดูทรงละ ตอนซื้อถูกๆนี่แหละ <coughs> ปืนยากว่ะทุกคน ปืนยากจริง โอ้โห ไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่าทุกคนเบื่อละ อ่ะแถมให้อีกไม้นึงแล้วกันแม่งไม่ไหวละอ่ะเป็นสองบาท <laughs> แม็กวินโชว์เข้าไปดิ แม็กวินโชว์เข้าไปดิลูกป้าขอร้อง อย่าว่างั้นงี้เลย โอ้โหคูณพัน คูณพันลงอีกแล้ว แต่ก็ตามนั้นครับ ไม่มีคอมโบ ขาดทุนอยู่ดีไปเจอกันคลิปหน้าเลยทุกคน อย่าได้เจอกันอีกเลยเพื่อน ไปครับ